สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวแคตตาล็อกเก่า EP ที่ 2 ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแคตตาล็อกนะครับ New Chevrolet Colorado X-Cab ปี 2008 นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับ CTI Common Rail Turbo Intercooler นะครับ 3,000 cc และ 2,500 cc นะฮะ ตัวนี้ก็จะไม่ต่างจาก 4 ประตูที่รีวิวไปแล้วเลยภายในก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่พอดูแคตตาล็อกจะเป็นแผ่นพับประมาณนี้ 8 หน้านะครับ ซึ่งก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับนี่ อ้อมซ้ายสามารถเป็นซ้ายเป็นพลัง นี่ภายนอกก็ไม่ต่างกันเล่ม4ประตูมากเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็นข้างหลังครับ จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีทอง สีแดง สีดำ สีเงินนะครับดำแล้วก็ขาวธรรมดา ซึ่งมีในทุกรุ่นเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับพบกับคุณสวัสดีครับผมเจอกัน EP ต่อไปครับ